สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาอัปเดตความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้กันนะคะ ราชินีถือดาบ ในตอนนี้เวลานี้คนที่คุณมาถามถึงเขากลัวคุณมาก ท่าทีของคุณ คำพูด พฤติกรรม และการวางตัวของคุณในตอนนี้เวลานี้ เขารู้สึกกลัวคุณ คนคนนี้นะคะ จริงๆเขากลัวคุณมากๆ แต่เขาแค่อาจจะไม่เคยแสดงออก หรือไม่เคยทำให้คุณรู้ว่าเขารู้สึกกลัวคุณมากแค่ไหน พลังงานมันเป็นคนที่เป็นพลังงานที่น่ารักนะคะ เพราะจ๋ารู้สึกได้ว่าเขากลัวคุณ แต่ก็ไม่ได้อยากหายไปไหน แต่เป็นความกลัวในรูปแบบของความเกรงใจมากกว่านะคะ แล้วเพราะว่าคุณเป็นคนที่เวลาพูดอะไร คุณจะคิดแบบที่พูดจริงๆ คุณไม่ใช่เป็นคนที่จะพูดเล่นพร่ำเพรื่อ ไอ้พูดเล่นก็มี แต่บางอย่างคุณเวลาคุณจริงจัง คุณก็จริงจัง แล้วเขาก็รู้นะคะว่าถ้าหากคุณจริงจังแล้วเขายังดื้อ แล้วเขายังไม่ทำตาม หรือเขาไม่สามารถทำได้ คุณก็จะโกรธ คุณก็จะไม่พอใจ แต่คุณก็จะไม่โวยวาย คุณเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบ และถ้าหากคุณเข้าโหมดเงียบเมื่อไหร่ นั่นคือโหมดที่เขาจะกลัวและเกรงใจคุณมากๆนะคะ ดังนั้นพลังงานของเขาในตอนนี้ มันคือพลังงานของความกลัวคุณในรูปแบบของความเกรงใจนะคะ 5เหรียญ เขาอยากจะมาง้อคุณ อยากจะมาตามตื้อตามง้อ อยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ แต่เขาก็กลัวคุณมากๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาทำคุณเจ็บปวดเสียใจ เพราะเขามาหนักมากๆนะคะ ตอนนี้บางคนจ๋ายังรู้สึกว่าคุณคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณยังไม่หายดีจากบาดแผลที่เขาสร้างเอาไว้ในใจคุณ คุณยังรู้สึกเจ็บปวดเสียใจกับการกระทำของเขา บางคนถึงแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยเจ็บปวดเหมือนในอดีต แต่ว่ายังสะบักสะบอมพอสมควร แผลเป็นยังมีในใจคุณอยู่ ดังนั้นคนคนนี้อยากกลับมาตามตื้อตามง้อคุณ แต่เพราะความนิ่งความเงียบของคุณมันก็ทำให้เขากลัวคุณมาก เพราะเขารู้ดีว่าเขาทำอะไรกับคุณเอาไว้บ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ในตอนนี้เวลานี้เขารู้แล้วว่าเขาทำเรื่องไม่ดีอะไรกับคุณบ้าง และเขาก็ยังอยากกลับมาตามตื้อตามง้อคุณ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เวลานี้ถ้าหากเขายังไม่ได้ทักคุณมา หรือยังไม่ได้มาแสดงตัวในชีวิตของคุณ จากพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาจ๋าอยากบอกคุณว่า เขาแอบตามดูคุณอยู่ห่างๆ คอยสอดส่องชีวิตของคุณอยู่ห่างๆ เพียงแต่ยังไม่กล้าเข้ามาหรือยังหาจังหวะเวลาไม่ได้ที่จะเข้ามานะคะ Strength ในตอนนี้บอกได้เลยนะคะว่าพลังงานของคุณเหนือเขามากๆ มันมีทั้งราชินีถือดาบและมี Strength ขึ้นมา คนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาอาจจะดูเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลย เป็นคนที่มีความกล้า มีภาวะผู้นำ มีความมุทะลุ แต่พอเจอคุณในโหมดเงียบ เจอคุณในโหมดที่ไม่โวยวายและไม่อะไรเลย มันทำให้เขากลัวคุณมากๆ พลังงานความกลัวที่เขามีต่อคุณมันขึ้นมา2ใบแล้วนะคะ ดังนั้นคนคนนี้คอยดูคุณอยู่ห่างๆ ยังไม่กล้าเข้ามาจนกว่าเขาจะมั่นใจว่าคุณพร้อมแล้วที่จะให้โอกาสหรือพร้อมแล้วที่จะรับฟังเขาพูด ถ้าหากเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานการยอมให้เขาพูดหรืออธิบาย เขาจะกล้าเข้ามา แต่ณตอนนี้เวลานี้จะรู้สึกว่าเขายังกลัวคุณมากๆนะคะ The Fool คุณกับเขาอยู่ในจุดที่ตัดขาดกันไปแล้วนะคะ ตัดขาดต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิต เขาคนนี้เป็นคนที่เหมือนบุคลิกของคนที่เป็น Playboy Playgirl เป็นคนที่ชอบหว่านเสน่ห์ เป็นคนที่ชอบเช็คเรตติ้งของตัวเอง เป็นคนที่รักอิสระ ดังนั้นเหตุการณ์ในอดีตเขาอาจจะไม่เคยให้สถานะหรือไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณ เพราะเขายังหวงแหนความโสดแล้วยังอยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้หรือมีโอกาสรู้จักคนใหม่ๆอยู่ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าหากไม่ชัดเจน ถ้าหากคบกันไปวันๆ คุณก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว คุณเลยเลือกที่จะตัดแล้วเดินออกมา พอเขามีอิสระจากการไม่มีคุณจริงๆ คนคนนี้ก็กลับไปไหนได้ไม่สุดทาง ความรู้สึกของเขา ความที่เขายังมีคุณอยู่ในใจ มันดึงรั้งทำให้เขาไม่สามารถโลดแล่นหรือไม่สามารถเป็น The Fool ได้อย่างเต็มที่ คนคนนี้พอมีโอกาสจริงๆ ก็ไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้ เพราะในใจของเขา เขายังคิดถึงและนึกถึงคุณอยู่นะคะ สามถ้วย คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันจากการทำงาน หรือคุณกับเขาอาจจะเคยทำงานที่เดียวกัน หรือเคยติดต่อประสานงาน หรือบางคนอาจจะมีกิจกรรมบางอย่างที่ชอบเหมือนกัน แล้วไปรู้จักกันจากกิจกรรมเหล่านั้น คุณทั้งสองคนเป็นคนที่มี activity ร่วมกันนะคะ เคยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน และเขาคนนี้ก็ยังรู้สึกชื่นชอบเวลาที่มีคุณอยู่ในนั้นนะคะ เขายังอยากมีช่วงเวลาดีๆกับคุณเหมือนในอดีต และในตอนนี้เวลานี้นะคะ การเฝ้าดูคุณอยู่ห่างๆ เนื่องจากคุณกับเขาอาจจะมีสังคมบางสังคมเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าเคยมีกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน ดังนั้นคนคนนี้เขาอาจจะแอบสืบแอบส่องเรื่องของคุณจากคนใกล้ตัวของคุณก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากคุณบอกว่าตอนนี้คุณไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครแล้ว คุณถอยออกมาอยู่กับตัวเอง ไม่ได้เล่นโซเชียล ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรกับกิจกรรมเก่าๆที่เคยทำกับเขาแล้ว เขาก็พยายามหาช่องทางอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงให้กลับมารู้เรื่องราวชีวิตของคุณให้ได้เหมือนเดิม เพื่อที่จะได้ประเมินแล้วหาเวลาหาโอกาสที่จะกลับเข้ามาทักทายคุณ ในตอนนี้คนคนนี้ค่อนข้างอึดอัดใจมาก ถ้าหากเป็นกรณีที่ไม่มีใครสามารถติดต่อคุณได้เลยนะคะ ไนท์ถือไม้เท้า สัญญาณของการ take action มาแล้วนะคะ คนคนนี้หลังจากนิ่งเงียบหลังจากนิ่งหายไปนาน เพราะความกลัวคุณ เขาไม่ได้หายไปแล้วไปมีความสุขอะไรเลยนะคะ เขาหายไปเพราะเขากลัวคุณ เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องจัดการตัวเองยังไง เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงหรือพูดยังไงกับคุณ เพราะคุณเวลาที่คุณเงียบหรือเวลาที่คุณชัดเจนกับเรื่องบางเรื่อง คุณเป็นคนที่ถ้าไม่เอาก็ไม่เอาเลยนะคะ เวลาให้อภัยคุณก็ให้อภัยจนคนอื่นก็งง คนรอบตัวคุณก็งงว่าทำไมคุณให้อภัยคนอื่นได้เก่งขนาดนี้ ให้โอกาสได้เก่งขนาดนี้ ทั้งๆที่หลายๆ ครั้งคุณเจ็บปวดเสียใจแทบตาย แต่คุณก็ยังพร้อมที่จะให้โอกาสและให้อภัย แต่ความเป็นคุณเนี่ยแหละค่ะ คนที่เคยให้โอกาสจนถึงขั้นสุดเนี่ยแหละค่ะ วันที่ไม่เอาแล้วก็คือไม่เอาแล้วจริงๆนะคะ และเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้คุณอยู่ในโหมดนั้น ดังนั้นช่วงเวลาที่เขาหายไปนิ่งไปนั่นคือเขากลัวแล้วไม่รู้จะต้องทำยังไงดี แต่ในตอนนี้เขาจะสลัดความกลัวแล้วรวบรวมความกล้าในการติดต่อคุณมา สัญญาณการ take action ของเขาเกิดขึ้นแล้วนะคะ The Star จ๋ามองว่าภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มีโอกาสเร็ว หรือมีโอกาสสูงที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือติดต่อคุณมา คนคนนี้หาช่องทางได้แล้ว และไม่ว่าเขาจะกลัวหรือไม่กลัวคุณก็ตาม ซึ่งจ๋ายังมองว่าเขาจะพยายามก้าวข้ามความกลัวของตัวเอง แล้วติดต่อคุณมาให้ได้ เขามองว่าเขายังมีโอกาส เขายังมีโอกาสที่จะกลับมาทำให้คุณใจอ่อนได้ เพียงแต่แค่เขาต้องทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เขาต้องกลับมาตามตื้อตามง้อคุณ แล้วใช้ความตั้งใจ ใช้ความพยายาม และใช้ความจริงใจถึงจะเอาชนะใจคุณได้อีกครั้ง แต่เขายังมองว่า The Star เขายังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ ยังมีความหวังกับการทำให้คุณใจอ่อนและยอมฟังเขาอีกครั้งนะคะ ไพ่สองถ้วย คนคนนี้เขารักคุณมากจริงๆ นี่คือเหตุผลที่ทำให้เขากลับมาตามตื้อตามง้อคุณในครั้งนี้นะคะ ไพ่สองถ้วยคือพลังงานของคู่แท้ด้วยนะคะ ดังนั้นคุณกับเขามีความเป็นคู่แท้กัน แล้วจากพลังงานที่ขึ้นมาจ๋ามองว่าพลังงานของคุณค่อนข้างเป็นพลังงานของคนที่สามารถ control และควบคุมเขาได้ ที่ผ่านมาที่มีปัญหากันบ่อยๆ หรือเลิกรากันบ่อยๆ นั่นอาจจะเป็นเพราะเขากลัว กลัวว่าวันที่เขายอมให้คุณเข้ามาในความสัมพันธ์แบบจริงจัง เขาจะถูกคุณควบคุม เขาจะถูกคุณ control แล้วเขาจะหมดความเป็นอิสระ หมดชีวิตโสดที่สมบูรณ์แบบที่เขาต้องการ แต่ในวันนี้เขายอมแล้วนะคะ ยอมแลกทุกอย่างที่มีเพื่อให้คุณอยู่ในชีวิต ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นบททดสอบความเป็นคู่แท้ของคุณกับเขาก็ได้ ดังนั้นเหตุผลในการกลับมาตามตื้อตามง้อของเขาในครั้งนี้ เพราะเขารักคุณนะคะ มาทั้ง2ถ้วยและ1ถ้วย คนคนนี้จะกลับมาทำให้ความรักของคุณกับเขามันกลับมาฟื้นคืนเหมือนเดิมอีกครั้ง ความรักที่มันอาจจะล้มหายตายจากกันไปแล้ว ความรักที่เขาเคยละเลย ความรักที่เขากลัวและวิ่งหนีตลอดเวลา ในวันนี้ตอนนี้เขาจะไม่หนีมันอีกแล้ว เขาจะไม่หนีใจตัวเอง เขาจะเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ เขาจะไม่กลัวอีกแล้วว่าคุณจะเห็นความอ่อนแอของเขาในวันที่เขารักคุณอย่างเต็มที่ เขาพร้อมแล้วที่จะยอมให้คุณ control และควบคุม สิ่งที่เขากลัวมากๆที่สุดในตอนนี้ไม่ได้กลัวการถูกคุณควบคุมนะคะ แต่เขากลัวว่าจะไม่มีคุณในชีวิต ดังนั้นในตอนนี้คนคนนี้ยอมแลกทุกอย่าง ชีวิตการรักอิสระที่เขารักมากที่สุด ชีวิตโสดที่เขาหวงแหนมากที่สุด เขาพร้อมแล้วที่จะสละมัน เพียงขอแค่ทำให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา ในตอนนี้เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณอีกครั้งนะคะ The Lover จะรู้สึกว่าถ้าหากในตอนนี้เวลานี้เขารู้ชีวิตของคุณหรือยังมองเห็นชีวิตของคุณอยู่ จะสัมผัสได้ถึงความหึงหวงที่เขามีต่อคุณ เขารู้สึกว่าพอคุณโสด พอคุณเลิกลากับเขาจริงๆ พอคุณไม่ได้มีเขาอยู่ในหัวใจหรือไม่ได้แคร์เขาเหมือนในอดีตแล้ว มันเริ่มมีคนใหม่ๆ มีคนแปลกๆเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วมันทำให้เขามีความหึงมีความหวงเกิดขึ้น เขากลัวว่าจะมีใครมาทำให้คุณใจอ่อน เขากลัวว่าคุณจะยอมเปิดใจให้กับคนเหล่านั้น ที่ผ่านมาเขามั่นใจนะคะว่าคุณไม่เคยมองใครเลย คุณมีแต่เขาแค่คนเดียวต่อให้เราทะเลาะกันเลิกกัน คุณก็ไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครเข้ามา แต่สถานการณ์ในวันนี้มันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนในอดีต สถานการณ์ในวันนี้ คุณคือคนที่พร้อมตัดเขาแล้วจริงๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะเปิดตัวเองให้คนอื่นเข้ามาเรียนรู้ แต่เขาก็ยังเชื่อมั่นนะคะว่าคุณยังไม่ได้เปิดใจให้กับใคร ดังนั้นความหึงความหวงและความกลัวเสียคุณไปนี่เอง ทำให้เขารีบกลับมาหาคุณในวันนี้นะคะ สี่ไม้เท้า ในการกลับมาในครั้งนี้เขาไม่ได้คิดที่จะกลับมาเพียงแค่ทวงคืนคุณกลับไปในความสัมพันธ์ แต่เขาตั้งใจที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์แล้วจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ แล้วต่อยอดไปจนถึงการสร้างครอบครัวด้วยกัน คนคนนี้อยากแต่งงานและสร้างอนาคตกับคุณนะคะ และการกลับมาในครั้งนี้ เขาจะเปิดตัวให้คนอื่นรับรู้เรื่องของคุณ และทำให้รู้ว่าคุณกับเขามีความสัมพันธ์กันในรูปแบบไหน ในอดีตถ้าเกิดไม่มีใครเคยรู้เรื่องของคุณกับเขา คนคนนี้จะทำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความมีอยู่ของคุณ และรับรู้ถึงความสำคัญของคุณในชีวิตของเขา ทุกคนในสังคมของคุณและสังคมของเขาจะรับรู้ถึงความรักที่คุณและเขามีให้แก่กันนะคะ คนคนนี้ตั้งใจจริงที่จะมาชัดเจนและพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในระยะยาวเลยนะคะ เด็กถือถ้วย พลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ คนคนนี้จะกลับมาตามจีบคุณอีกครั้ง จะกลับมาตามตื้อตามง้อคุณ จะกลับมาเติมเต็มความรักให้กับคุณอีกครั้ง อะไรที่เขาเคยผิดพลาด อะไรที่เขาเคยทำผิด เขาพร้อมแล้วที่จะแก้ไขและปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณ เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ และเขาจะไม่ยอมเสียคุณให้กับใครไป ตอนนี้สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดคือการสูญเสียคุณ และเขาพร้อมแล้วนะคะที่จะสละชีวิตโสด พร้อมแล้วที่จะยอมปล่อยความโสดออกไปจากชีวิต เขาขอเพียงแค่มีคุณในชีวิตเท่านั้นเองนะคะ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะ แล้วก็จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาจ๋ามองว่า ระยะเวลาเร็วที่สุดที่เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งมันมีสัญญาณการ take action มาแล้ว แล้วก็ไนท์ถือไม้เท้า มันค่อนข้างเร็วมาก การติดต่อสื่อสารหรือการกลับมาค่อนข้างเร็ว ดังนั้นระยะเวลาเร็วที่สุดคือเดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่คลิปนี้ออกนะคะ มีโอกาสที่คนคนนี้จะกลับมาภายในเดือนกุมภาพันธ์ หรืออาจจะเป็นเดือน มิถุนายน แต่ช้าที่สุดไม่เกินเดือนสิงหาคมนะคะ ที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเปิดไพ่ Oracle เสริมให้อีก 6 ใบนะคะ ว่าไพ่ Oracle มีอะไรอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้บ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ ของขวัญ เขาจะกลับมาเป็นของขวัญในชีวิตของคุณอีกครั้ง เขาจะทำให้คุณรู้สึกภูมิใจกับการมีเขา เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าการให้โอกาสเขากลับมาในชีวิตของคุณ คุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆ คุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆ ที่เขาพร้อมจะหยิบยื่นให้คุณ แล้วเขาพร้อมจะเป็นสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ในชีวิตของคุณนะคะ และเขาจะไม่กลัวหรอกนะคะว่าใครจะมองว่าเขาเลือกคนผิดหรือว่าเขายอมคุณหรือเขากลัวคุณ เขาจะไม่แคร์สายตาของใครอีกแล้ว เขาจะแคร์แค่คุณคนเดียว ไม่ว่าใครจะมองเขายังไง เขาขอแค่คุณไม่ลดทอนคุณค่าของเขา เขาขอแค่คุณยังเห็นเขาอยู่ในสายตา คนอื่นเขาจะไม่สนใจคำพูดใครและไม่สนใจสายตาของใครอีกต่อไปนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยละเลยความรู้สึกคุณละเลยความรักที่มีต่อคุณ แต่ในครั้งนี้เขาจะกลับมาฟื้นฟู แล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันสวยงามดังเดิม หรืออาจจะสวยงามมากกว่าเดิม เขาจะกลับมาทำนุบำรุงรักษาความรักความสัมพันธ์ จะกลับมาเยียวยาจิตใจ จะกลับมาปัดเศษหยากไย่ในใจของคุณ จะกลับมาทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมในใจอีกครั้ง ฤาษีและเขารู้แล้วนะคะ การกลับมาในครั้งนี้เขาไม่ได้กลับมาด้วยอารมณ์นะคะ เขากลับมาเพราะเขาคิดมาอย่างดีแล้ว เขามีสติมากพอ เขาไม่ใช่คนที่หุนหันพลันแล่น เขาคิดมาอย่างดีแล้วว่าเขาต้องการคุณ เขารักคุณ และเขาอยากมีคุณในชีวิต เขาถึงพร้อมยอมแลกทุกอย่างที่เขาเคยหวงแหน เพื่อแลกกับการมีคุณในความสัมพันธ์นะคะ ไขว่คว้าคุณเหมือนดวงดาวที่เขาจะไม่ยอมสูญเสียไปในชั่วชีวิตของเขา เขามองว่านี่คือครั้งเดียวและโอกาสเดียวที่เขาจะได้คนดีๆแบบคุณมาในความสัมพันธ์หรือมามีอยู่ในชีวิต คุณเหมือนดวงดาวที่มันแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่เขาจะคว้ามันได้ แต่คุณยอมให้โอกาสนั้นกับเขา คุณยอมอยู่ในชีวิตของเขา ดังนั้นในครั้งนี้ เขาจะไม่ยอมปล่อยมือจากดวงดาวที่ดวงดาวนั้นหมายถึงคุณ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาหายไปอีก เขาจะจับมันเอาไว้ให้แน่นแล้วดูแลให้ดีที่สุดนะคะ Universe หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณจะเป็นโลกทั้งใบของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาจะมีเพียงแค่คุณ เขาจะมีคุณเพียงแค่หนึ่งเดียว และคุณจะรับรู้เรื่องราวของเขาทุกๆอย่าง คุณจะเป็นทุกๆอย่างในชีวิตของเขา เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วมีคุณแค่คนเดียวในความสัมพันธ์นะคะ นี่คือ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู คนที่เกิดวันที่ 1 11 21 31 คนที่เกิดวันที่ 33 23 คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 แต่ถ้าหากใครไม่มีธาตุและราศีตามที่จ๋าบอก แต่สิ่งที่ไพ่บอกออกมามันตรงกับสถานการณ์ของคุณ คลิปนี้ก็มีโอกาสเป็นของคุณได้ 50-60% นะคะ ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋าขอให้คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มีความสุขกับความรักสมหวังกับความรักนะคะ ขอบคุณค่ะ